วันนี้สมศรีจะพามาดูเจ้า เวลาสมศรีเยียะหยังอะ คนเดินไปเดินมาจะเห็นหมดเนาะว่าสมศรีเยียะหยัง แม่ครัวทำอะไร ทำกับคงกับข้าว ทำไมไม่ใส่ถุงมือ เมื่อวานมีตราหน้าที่เราทำสลัดไข่ไปแล้วบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ สมศรีอยู่กับน้ำนะคะ เห็นไหม ก๊อกน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ วันนี้ปอกผลไม้ก็บ่ใส่ถุงมือเหมือนเดิม สมศรีจะใส่ถุงมือเฉพาะบางอย่างนะคะ เพราะว่าบางทีใส่ถุงมือมันก็บ่ใจ้สะอาดนะเจ้า เวลาเฮาบ่ใส่ถุงมือเนี่ย เฮาฮู้อยู่ เราจะรู้สึกมือของเฮาอะ ว่ามันสกปรก เฮาก็จะล้างได้ตลอดเวลาเนาะ แต่ถ้าใส่ถุงมือแล้ว มันล้างมือบ่ค่อยได้นะคะ ถ้าล้างมือน้ำก็เข้าถุงมือมันก็เปียะ เปียะเนาะ มันก็แล้วแต่คนคิดเนาะ อันนี้ผลไม้เสร็จแล้วเจ้า วันนี้ก็จะมาผ่อนะว่า เวลาสมศรีทำอะไรอะ ทำอะหยัง กับคงกับข้าว แม่คงแม่ครัวเยียะหยังอะ คนกิ๋น เขาเดินไปเดินมาเขาเห็นหมดเจ้า ว่าแม่ครัวจะใส่ถุงมือหรือบ่ใส่ถุงมือ ใส่หมวกหรือบ่ใส่หมวก กาเฉพาะสมศรีอยู่มา 7 ปี๋ ก็บ่เกยมีใผมาคอมเพลนนะเจ้า อันนี้เหมือนทำ อันนี้เห็นไหม เวลาเยียะจะอี้ สมศรีจับกงจับไก่จะก่อ อันนี้คือแพ็คของขาย ก็จะใส่ถุงมือเจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปจับอย่างอื่น แล้วก็บ่ได้จับสิ่งตี้เปื้อนหรือว่าสกปรกเนาะ อันนี้คือจับอาหารใส่แจ่ ไว้แจ่แข็งขายเจ้า อันนี้คือแก๋งไก่เนาะ ลูกพี่เปิ้นทำแก๋งไก่ อันน้ำขาวๆ นี่คือซอสนะ คือน้ำแก๋งอี้เด้อนะ หัวหน้าทำ สมศรีก็มาแพ็ค อันนี้แพ็คไว้ขายนะเจ้า แจ่แข็ง สมศรีจะใส่ถุงมือเป๋นบางครั้งตี้มันจ๋ำเป๋นแต๊ๆ เจ้า บ่ใจ้ว่าทุกครั้ง เห็นไหม ทางนู่นน่ะ ทางตี้หัวหน้ายืนตรงนั้นน่ะ จะเป๋นคนเดินไปเดินมา เขาจะเห็นหมดว่าเฮาเยียะหยัง เยียะหยัง เดี๋ยวสมศรีก็จะทำสลัดไข่แหมเนาะ ตรงนี้ก็เป๋นตี้จอดรถ เห็นไหม คนเดินมาก็จะเห็นหมดว่าแม่ครัวทำอะไรหรือไม่ทำอะไร นี่นะคะ อันนี้สมศรีก็ทำสลัดไข่ เห็นไหม คนเดินไปเดินมาเขาก็จะหันหมดอะ ว่าแม่ครัวใส่ถุงมือหรือบ่ใส่ถุงมือเจ้า อันนี้สลัดไข่ อันนี้ไข่คาเวียร์เจ้า แต่ว่าทำสลัดกุ้งจะกับวันนี้ทำสลัดไข่ เพราะวันนี้เป๋นอาหารมังสวิรัตินะคะ เสร็จแล้วสมศรีก็ใส่ต้นอันนี้เจ้า โรยโรยโรยข้างหน้ามัน มันจะได้มีสีสันเนาะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายหื้อผ่อยาวๆ เนอะเจ้า เห็นไหม ตรงนี้สมศรีก็อยู่กับก๊อกน้ำ สมศรีก็ไม่ได้อย่างนี้ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะเจ้า คุณจะใส่ถุงมือตลอดเวลามันเป๋นไปบ่ได้นะคะ ทำกับข้าวอะ ความรู้สึกของสมศรีเนาะ ก็แล้วแต่คน แต่บางคนเปิ้นก็ใส่ตลอดนะ เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาทำสลัด มะเขือเทศสลัด เห็นไหม อันนี้สมศรีก็ใส่ถุงมือบ่ได้เจ้า เพราะว่าสมศรีต้องล้างมะเขือเทศตลอด มะเขือเทศสไลด์เจ้า มะเขือเทศสไลด์ สมศรีก็ทำสลัดกับหัวหน้านั่นแหละเจ้า หัวหน้าคนอ้วนๆ เนี่ย หัวหน้าคนไปทำอาหารฮ้อน วันนี้ไปทำข้าวเปียกหรือทำอะหยังสักอย่างเนี่ย มันเป๋นอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะ สมศรีก็บ่ได้ไปถ่ายหัวหน้าทำข้าวเปียกนะคะ อันนี้ทำสลัดมะเขือเทศเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชีสโรยหน้า เห็นไหม แล้วก็ใส่ใบโหระพาเจ้า ชีสอันนี้มันอร่อยดีนะ มันเค็มๆ มันๆ เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยาวๆ นะคะ ถ่ายหื้อต๋อนตี้คนมากิ๋นข้าวเนาะ จะได้ฮู้ว่าเวลาสมศรีทำอะหยังอะ เขาจะเห็นหมดเจ้า วันนี้อาหารวันนี้ก็เป๋นอาหารมังสวิรัติ อย่างสมศรีว่าวันนี้ก็จะไม่มีเนื้อไม่มีหมูแล้วเนาะ มีแต่ผักล้วนๆ เจ้า อันนี้ถั่วสลัดนะ เอ้ย มันฝรั่งสลัดกับถั่วเจ้า อันนี้ไข่ตี้สมศรีเยียะตะกี้เนาะ ตะกี้มันเป๋นมายองเนส อันนี้ถั่วสลัดเจ้า อันนี้ก็ถั่ว ส่วนมากมันก็จะมีแต่ถั่วกับถั่วนี่แหละเจ้า อันนี้ก็ถั่วบด เห็นไหม เวลาวันไหนเป๋นอาหารมังสวิรัติก็จะมีถั่วเยอะเจ้า อันนี้กะหล่ำ เส้นเวียดนามเจ้า ยำเส้นเวียดนาม เวลาสมศรีพากย์ ลูกบ่าวก็จะเห่า <laughs> คิดว่าป้อมันมาแล้วมั้ง อันนี้บรอกโคลีสลัด อันนี้ชีส สมศรีก็ถ่ายหื้อผ่อเนาะ ชีส อันนี้มะเขือเทศสลัดตี้สมศรีทำตะกี้เจ้าก็ อร่อยนะ ส่วนมากมันก็จะเป๋นถั่วมากกว่าเจ้า เพราะมันเป๋นอาหารมังสวิรัติเนาะ นี่อาหารวันนี้ เห็นไหม สมศรียืนทำกับข้าวอยู่เนี่ย คนมากิ๋นข้าวเห็นก่อ คนเดินไปเดินมาเขาจะเห็นหมดเจ้า ว่าสมศรีเยียะหยัง เยียะหยัง ลูกพี่เยียะหยัง เยียะหยัง ใส่ถุงมือหรือบ่ใส่ถุงมือ เขาจะเห็นหมดแหละ คนไหนสะอาดหรือบ่สะอาด 3 เดือน กรมสาธารณสุขเปิ้นมาตรวจเตื้อนึ่งเจ้า ทุก 3 เดือนนะ ยิ่งกว่าเมืองไทยอีก มาตรวจหมดเลยนะ ของอะหยังหมดอายุเปิ้นก็ ถ้าอะหยังตี้มันนี่สกปรก เปิ้นก็จะปิดเลยทันทีเจ้า บ่ว่าโรงอาหาร บ่ว่าร้านอาหารตี้ไหน เปิ้นก็จะปิด เพราะว่าสาธารณสุขเปิ้นมาตรวจทุก 3 เดือนนะคะ แล้วตี้สมศรีทำงานนี่ก็เป๋นของออฟฟิศของรัฐบาล บ่ต้องกั๋วเรื่องความสะอาดเจ้า หัวหน้าสองคนนี่เปิ้นก็อยู่มา 25 ปี๋แล้วเนาะ สมศรีอยู่มา 7 ปี๋แล้ว แหมสิ้นเดือนเมษานี่เจ้า หมดอายุ หยังเปิ้นฮ้องหยัง ประมูลได้เนาะ หัวหน้าประมูลได้ก็จะมีบริษัทใหม่มาเทคโอเวอร์ สมศรีก็ทำงานถึงวันตี้ 30 เมษาเจ้า กับหัวหน้า บางคนถามสมศรีว่า ออกจากงานแล้วกา ได้งานใหม่แล้วกา ยังอยู่ตี้ทำงานเก่าอยู่เลยเจ้า ยังบ่ได้ไปไหนเตื้อเนาะ ถามว่าสมศรีได้ทำงานตี้เก่าก่อ ยังบ่ฮู้ แต่ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะได้ทำที่เก่าหรือเปล่า เพราะเขายังบ่หื้อคำตอบเตื้อเนาะ ก็รอคำตอบเจ้า แต่ก็ถ้าบ่ได้ทำก็บ่เป๋นหยังเจ้า นี่แหละ อันนี้สมศรีก็ถ่ายหื้อดูยาวๆ เลยเนาะ ว่าคนเดินไปเดินมาเขาเห็นหมดแหละ ว่าสมศรีเยียะหยัง เยียะหยัง หัวหน้าทำอะไร เราทำกับข้าวใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมือ ไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดนะคะ คนกิ๋นเขาสามารถตัดสินใจ๋ได้เจ้า ว่าอะหยังเป๋นจาใด และอีกอย่างตรงนี้มันเป๋นออฟฟิศของรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็ถ่ายมาหื้อผ่อเจ้า บางคนก็ถามเนาะว่า บ่ใส่ถุงมือหัวหน้าบ่ว่าก็จะอั้นจะอี้เนาะ อันนี้สมศรีก็ถ่ายมาหื้อดูเจ้า หัวหน้าหรือว่าคนกิ๋นเปิ้นก็เดินมาผ่อ เดินมา เขาก็เห็นหมดแหละ ใผสมศรีแม่ครัวทำอะไรไม่ทำอะไร ตรงนี้มันเป๋นครัวเปิด มันไม่ได้ครัวปิดเหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยนะปิดแน่นแต๊กอยู่หลังร้านปู้น ตี้นี่เหรอ ล้างจานไปก็หัน ล้างอะหยังก็หันหมดเนาะ ฮะ ร้านลาบผัก เป๋นจาใด เยียะหยัง คนดูคนกิ๋นเปิ้นตัดสินใจ๋เองได้เจ้า เปิ้นผ่อเองเนาะ อันนี้ก็ถ่ายหื้อผ่อนะคะ อธิบายให้ฟังค่ะ อย่าโกรธกั๋นเน่อ สมศรีก็มาอธิบายหื้อฟังเจ้า นี่แหละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ